สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันพฤหัสที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ สำหรับราคาทองคำเมื่อคืนนี้นะคะ ปิดไปที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบจุดเก้าเก้า เหรียญนะคะ บวกขึ้นมาได้ ศูนย์จุดแปดศูนย์ เหรียญ แกว่งตัวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะ โดยราคาทองคำเนี่ยสามารถทรงตัวได้นะคะ แม้ว่าการเจรจาเพื่อเพิ่มเพดานหนี้ของสภาคองเกรสสหรัฐเนี่ย เมื่อคืนนี้ใกล้จะบรรลุข้อตกลงแล้วนะคะ โดยสมาชิกวุฒิสภาของทั้งสองพรรคนะคะ นายแฮร์รี่ รีด แล้วก็นายมิตช์ แมคคอนเนลนะคะ แถลงประกาศข้อตกลงร่วมกันในการเพิ่มเพดานหนี้แล้วก็ยุติการปิดหน่วยงานรัฐบาลนะคะ ซึ่ง จริงๆแล้วราคาทองคำเนี่ยควรที่จะต้องปรับตัวลดลงนะคะ เนื่องจากนักลงทุนจะมีความต้องการทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยลดลง อย่างไรก็ตามเนี่ยราคาทองคำสามารถทรงตัวได้นะคะ เนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยราคาทองคำได้ปรับตัวลดลงไปมากนะคะ ในช่วงที่นักลงทุนคาดว่าในที่สุดแล้วเนี่ยทั้งสองพรรคจะตกลงกันได้ในนาทีสุดท้ายนะคะ แต่เมื่อผลเกิดขึ้นจริงนะคะ ราคาทองคำก็ได้ประโยชน์จากเซนติเมนต์ของตลาดที่เป็นบวกในหลายๆตลาดนะคะ อย่างเช่นตลาดหุ้นนะคะ ตลาดน้ำมันนะคะ ตลาด commodity ก็เลย แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีความต้องการทองคำในตลาด physical มากขึ้นนะคะ เมื่อราคาทองคำปรับตัวลดลงต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะคะ อันนี้ก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยสามารถยืนได้นะคะ และในช่วงเช้าวันนี้สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนะคะ ก็ผ่านความเห็นชอบลงมติผ่านด้วยคะแนนเสียง สองร้อยแปดสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็จะส่งให้ประธานประธานาธิบดีโอบามาเนี่ยลงนามนะคะ ก็จะ ให้ งบประมาณของให้เงินทุนแก่รัฐบาลกลางไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ แล้วก็ขยายเพดานหนี้ออกไปถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ปีหน้า ส่วนรายงานเศรษฐกิจ Beige Book เมื่อคืนนี้นะคะ ก็ระบุว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจของสหรัฐในช่วงเดือนกันยายนจนถึงต้นเดือนตุลาคมก็ยังขยายตัวในอัตราเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ โดยได้รับแรงหนุนจากการฟื้นตัวของภาคที่อยู่อาศัยแล้วก็การบริโภคที่ขยายตัว ตัวเลขดัชนีตลาดที่อยู่อาศัยที่ประกาศเมื่อคืนนะคะ ออกมาที่ ห้าสิบห้า นะคะ ต่ำกว่าคาดที่ ห้าสิบแปด ภาพกราฟทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ นี่ก็เป็นกราฟในราย สี่ ชั่วโมงนะคะ ก็จะเห็นว่าราคาทองคำยังติดแนวต้านอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพั สองร้อยแปดสิบแปด นะคะ ยังไม่สามารถผ่านได้นะคะ ถ้าผ่านไปได้ก็มีโอกาสไปที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า นะคะ ส่วนแนวรับเราก็มองบริเวณเดิมนะคะ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ โดยแนวโน้มในตอนนี้นะคะ ก็น่าจะแกว่งตัวไซด์เวย์ออกทางด้านข้างนะคะ ราคาสามารถทรงตัวได้ไม่ได้ปรับลดลงไปนะคะ ก็น่าจะเป็นลักษณะของการแกว่งตัวไซด์เวย์ แต่การที่จะปรับขึ้นเนี่ย ก็ยัง ดูว่ายังมีความอ่อนแออยู่นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงมาได้อีก แนวโน้มในระยะสั้นแกว่งตัวไซด์เวย์ออกทางด้านข้างด้านข้าง แต่แนวโน้มในระยะกลางถึงยาวนะคะ ก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่ ส่วน แนวรับวันนี้นะคะ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า นะคะ ส่วนดัชนีหุ้นดาวโจนส์เมื่อคืนปิดบวกได้ถึง สองร้อยห้าจุดแปดสอง จุดนะคะ ก็รับข่าวในเรื่องการเพิ่มเพดานหนี้นะคะ ราคาน้ำมันดิบในเมกไอซ์เบนปรับตัวขึ้นได้หมดนะคะ ค่าเงินยูราเอ่อยูค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะคะ แล้วก็ ส่วน iShare นะคะ ถือเท่าเดิมนะคะ แต่ เอส พี ดี อาร์ ขายทองออกอีก สามจุดหกศูนย์ ตันนะคะ เหลือถือทองคำ แปดร้อยแปดสิบห้าจุดห้าสาม ตัน ถ้าดูภาพทางเทคนิคของ Silver นะคะ ราคา Silver ก็เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบตัว เอ็ม เอ ซี ดี Line ตัดเหนือเส้น Signal Line อีกครั้งหนึ่งนะคะ ราคาก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้น ถ้าหากว่าสามารถยืนอยู่เหนือแนวรับบริเวณ ยี่สิบเอ็ด ได้นะคะ วันนี้ก็มีแนวรับที่ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ แล้วก็ถัดมา ยี่สิบจุดหก แนวต้าน ยี่สิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ ยี่สิบสอง ส่วนเงินบาทแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ แต่แนวโน้มภาพรวมก็ยังเคลื่อนไหวไซด์เวย์อยู่ในกรอบ แนวรับวันนี้ที่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะคะ แล้วก็ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์ แนวต้าน สามสิบเอ็ดจุดสี่ แล้วก็ สามสิบเอ็ดจุดห้า ส่วน ไอซ์เบรน เคลื่อนไหวในกรอบ Channel ขาลงนะคะ โดยวันนี้ราคาปรับขึ้นมาทดสอบ Channel ด้านบนอีกครั้งหนึ่ง ราคาก็อาจจะปรับตัวลดลงได้นะคะ แนวรับวันนี้ที่ หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยเก้าจุดสอง แนวต้าน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบสอง ส่วน เซ็ต ห้าสิบ นะคะ ดัชนี เซ็ต ห้าสิบ เมื่อวานนี้ถูกทิ้งหนักในช่วงปลายตลาดนะคะ แต่จากการที่วุฒิสภาสหรัฐนะคะ สภาคองเกรสของสหรัฐเนี่ยสามารถผ่านกฎหมายขยายเพดานหนี้ออกไป ในช่วงเวลาสั้นๆนะคะ ก็ทำให้เซนติเมนต์เป็นเชิงบวกต่อตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ ซึ่งก็คาดว่าตลาดหุ้นไทยจะได้รับปัจจัยบวกนี้ด้วยนะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นต่อ ที่บริเวณ หนึ่งพันสิบ แล้วก็ หนึ่งพันยี่สิบ จุดนะคะ สำหรับแนวรับวันนี้ก็ หนึ่งพัน นะคะ แล้วก็ เก้าร้อยเก้าสิบสาม แนวต้าน หนึ่งพันสิบสาม แล้วก็ หนึ่งพันยี่สิบ นะคะ ส่วนกนง.เมื่อคือ เอ่อ เมื่อวานนี้ก็คงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยมองแนวโน้มเศรษฐกิจไทยทรงตัว แล้วก็มีแนวโน้มจะฟื้นตัวอีกอย่างช้าๆ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ